สวัสดีครับ กัลยาณมิตรทุกท่านที่เคารพ มีคติธรรมคำกรอน ที่ให้ข้อคิดดีๆไว้เตือนสติกัน ว่าด้วยเวลากับชีวิตดังนี้ครับ หรือเราหลงลืมอะไรบางอย่าง บนเส้นทางชีวิตลิขิตฝัน ต่างคนต่างตามหาไขว่คว้ามัน แม้สิ่งนั้นคืออะไรยังไม่รู้ อาจเป็นทรายเวลาในขวดแก้ว เมื่อล่วงแล้วแต่เม็ดทรายยังไหลลู่ แต่ละครั้งที่เราได้เฝ้าดู เมื่อหมดแล้วที่เหลืออยู่คืออะไร ชีวิตเราเท่านี้ก็มีค่า ก่อนเวลาจริงแท้เหลือแค่ไหน คุ้มหรือยังวันนี้ที่ทำไป เพราะรุ่งขึ้นวันใหม่อาจไม่มี โลกในดวงตาข้าพเจ้า ยังหมุนเร็วหลายเท่าทุกก้าวที่ ฝากรอยเท้าเอาไว้โลกใบนี้ อีกนาทีก็จะลบถูกกลบลง ชีวิตเป็นของเราเราเท่านั้น กำหนดมันให้ถึงฝั่งดังประสงค์ ความเหงาทุกข์สุขสดชื่นไม่ยืนยง ที่สุดคงเหมือนใบไม้ที่หายไป พบกับเรื่องสั้นสาระดีๆให้ข้อคิด ในหัวข้อของ ขอบคุณนะเวลา กาลเวลาจะบอกได้เอง ที่ให้ข้อคิดดีๆและสามารถน้อมนำไปปฏิบัติใช้ ในชีวิตปัจจุบันขณะ ให้สุขใจ สงบใจ และเบิกบานใจ เรามารับฟังกันเลยครับ ขอบคุณนะเวลา กาลเวลาจะบอกได้เอง ขอบคุณนะเวลา ที่ทำให้ฉัน ได้รู้จักธาตุแท้ ของคนรอบข้างฉันว่า คนไหนจริงใจกับฉัน และคนไหนเสแสร้งกับฉัน ขอบคุณนะเวลา ทำให้ฉันรู้ว่า อะไร คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ทรัพย์สินเงินทอง ลาภยศชื่อเสียง สิ่งเหล่านี้สุดท้ายแล้วก็คือความว่างเปล่า แต่คุณธรรมและความดีต่างหาก ที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา ขอบคุณณเวลา ทำให้ฉัน ผ่านห้วงเวลาตั้งแต่เด็กจวบจนปัจจุบัน จากเด็กที่ไร้เดียงสา จนถึงวันที่ต้องอยู่กับความเป็นจริง ฉันจึงได้เห็นน้ำใจคน ฉันจึงผ่านความยินดี ฉันจึงผ่านความโศกเศร้า จากนี้ไป ฉันจะรักษาใจ รู้พอและเพียงพอ ขอบคุณณเวลา ที่ได้สอนทุกสิ่งทุกอย่างให้กับฉัน เธอได้สอนฉันว่า คบเพื่อนต้องระวังวาจา ถูกเข้าใจผิดต้องสงบนิ่งไม่เสียสติ สำหรับคนเสแสร้งต่อให้รู้เช่นเห็นชาติ ก็ไม่ต้องโพลธนาจนหมดเปลือก ส่วนสำหรับคนเหลี่ยมจัด ต่อให้เขาเก่งกาจ เราก็จงห่างไกล เพราะวันหนึ่ง เวลาจะเป็นตัวพิสูจน์ว่า คนดีย่อมได้ดีตอบ คนชั่วต้องได้รับผลกรรมชั่วนั้นไม่ช้าก็เร็ว ขอบคุณณเวลา ที่สอนให้ฉัน ไม่ต้องคิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องราวต่างๆหรือผู้คนที่ไร้สาระ เพราะ ถ้าเรามัวนั่งจะเสียเวลาและเสียอารมณ์ อะไรที่เป็นของฉัน ไม่มีทางสูญหาย เพราะอะไรที่ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่ ชีวิตของคนเราสั้นนัก ไม่รู้วันจากจะเป็นวันไหน ให้เราคิดเสมอว่า วันนี้คือวันสุดท้ายของชีวิต ให้เรา ทำในสิ่งที่อยากทำ ทำในสิ่งที่ควรทำ ทำในสิ่งที่ไม่ผิดต่อมโนธรรม ขอบคุณณเวลา ที่ทำให้ฉัน ได้เจอทั้งคนดี เจอทั้งคนร้าย สำหรับคนดีนั้น ฉันซาบซึ้งใจ ส่วนสำหรับคนร้ายนั้น ฉันขอขอบคุณ เพราะพวกคุณ ทำให้ฉันได้เรียนรู้ว่า ไม่มีสิ่งใดสมบูรณ์ เมื่อยอมรับได้ ฉันก็ไม่ทุกข์อีกต่อไป ขอบคุณณเวลา กาลเวลาจะบอกได้เอง เมื่อกาลเวลาเปลี่ยน ปัจจัยแวดล้อมเปลี่ยน จิตใจของผู้คนย่อมเปลี่ยนไปด้วย แม้ใจของเราเองก็ยังเปลี่ยนแปลง แล้วจะให้ผู้อื่นมีใจมั่นคงต่อเรานั้น ย่อมเป็นไปได้ยาก นี่คือความจริงของโลก ทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง นั่นก็คือ ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ไม่มั่นคงและเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ กาลเวลาพิสูจน์ทุกอย่าง และทุกอย่างอธิบายน้ำใจคน น้ำไม่ยัง อาจไม่รู้ตื้นลึก คนไม่คบ อาจไม่รู้ดีชั่ว ในโลกนี้ มีเพียงกาลเวลาที่ไม่หลอกลวง กาลเวลาเท่านั้น จะพิสูจน์ทุกอย่าง ว่าอะไรจริง อะไรลวง ดูคนอย่าเพียงดูด้วยตา จะดูผิดได้ง่าย ยิ่งไม่ควรเพียงฟังด้วยหู เพราะล้วนคำเท็จ มีเพียงอาศัยเวลา สัมผัสด้วยใจ สิ่งที่จริงจะลวงไม่ได้ สิ่งที่ลวงก็เป็นจริงไม่ได้ กาลเวลานั้นดี พิสูจน์ใจคน เป็นประจักษ์พยานในนิสัยคน เห็นความจริง เปิดโปงความลวง ใครเป็นคนจริง ใครเป็นคนลวง กาลเวลาจะบอกได้เอง กาลเวลาจะบอกได้เอง เวลาได้มาคือ เวลาแห่งความไม่ประมาท เวลาเสียไปคือ เวลาแห่งการเรียนรู้สัจจะ เวลาถูกชมคือ เวลาแห่งการฆ่าความหลงตนเอง เวลาถูกด่าคือ เวลาแห่งการมองมุมต่าง เวลาสำเร็จคือ เวลาแห่งความปล่อยวาง เวลาล้มเหลวคือ เวลาแห่งการลุกขึ้นสู้ เวลาร่ำรวยคือ เวลาแห่งการเสียสละ เวลายากจนคือ เวลาแห่งการฝึกปรือความเพียร เวลาอยากได้คือ เวลาแห่งการเห็นกิเลส เวลาเบื่อหน่ายคือ เวลาแห่งการเห็นความจริง เวลาอยู่ท่ามกลางผู้คนคือ เวลาแห่งการรับฟัง เวลาอยู่ลำพังคือ เวลาแห่งการวิเคราะห์ตนเอง เวลารื่นเริงคือ เวลาแห่งการสำรวม เวลาเงียบงันคือ เวลาแห่งความเบิกบานยินดี เวลาได้ยศคือ เวลาแห่งการวางตนให้ต่ำ เวลาเสื่อมยศคือ เวลาแห่งการยกใจให้สูง เวลาสุขคือ เวลาแห่งการเพ่งสังเกต เวลาทุกข์คือ เวลาแห่งการบ่มเพาะปัญญา เวลาทำงานคือ เวลาแห่งการขัดเกลากิเลส เวลาพักผ่อนคือ เวลาแห่งการทำความสงบ เวลามีชีวิตคือ เวลาแห่งการเตรียมตัวตาย เวลาตายคือ เวลาแห่งการมีชีวิตใหม่ เวลามีเวลาคือ เวลาที่ต้องใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ เวลาหมดเวลาคือ เวลาที่ไม่ได้เป็นของเราอีกต่อไป สุดท้าย ปล่อยให้เวลาได้ทำหน้าที่ของตัวเอง ถ้าหากเรา ลองมองย้อนกลับไป นอกจากจะเห็นการเติบโตของใจตัวเอง คือการเห็นการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง บางคน บางสิ่งหายไป เปลี่ยนไป ในแบบที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ บางครั้ง เราก็โฟกัสในสิ่งที่อยู่ตรงหน้า จนลืมว่าอะไรที่ไม่ใช่สำหรับเราจริงๆ จะหลุดลอยไปด้วยตัวของมันเอง จริงๆแล้ว ใครบางคนที่หล่นหายไป ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีต่อทุกคนบนโลก แต่เพราะโลกนี้ ไม่ได้กำหนดให้ทุกคนสามารถเข้ากันได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนนั้น มีความแตกต่าง ทุกคนนั้นมีทางเดิน มีชีวิตที่เป็นของตัวเอง หากจะมีใครบางคนใช้ชีวิตแตกต่างกับเราในระยะไกล คงไม่ใช่เรื่องแปลกหรือเลวร้ายมากนัก ที่จะยินดีและปล่อยเวลาได้ทำหน้าที่ คัดกรองชีวิตที่สมควรจะเป็น หรือแท้จริงแล้ว เวลาก็เป็นเพียงปัจจัยหนึ่ง เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ จุดโฟกัสของใจเราเอง ที่รู้ว่า อะไรคือความสุข ที่ตรงไหนคือจุดที่ควรยืน และตรงไหน ที่ไม่ควรฝืนตัวเองให้อยู่ เพื่อรักษาใคร วันนั้นกับวันนี้ มีใครบางคนหล่นหายไป แต่ก็ยังมีใครบางคน ที่หัวใจยังรักษาให้คงอยู่ในชีวิตได้แบบเดิม ไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยรัก เพื่อนหรือคนรู้จัก สุดท้าย เวลาจะคัดกรองคนที่สมควรจะอยู่กับเราจริงๆ และปล่อยใครบางคนให้แยกย้ายกันไปเติบโต เพื่อพบกับความสุขของตัวเอง ขอย้ำอีกครั้งว่า มีสามอย่างในชีวิต ที่เราเอาคืนมาไม่ได้ อย่างแรกก็คือ โอกาสที่พลาดไปแล้ว อย่างที่สองในชีวิตก็คือ คำพูดที่พูดไปแล้ว และอย่างที่สามก็คือ เวลาที่ใช้ไปอย่างสูญเปล่า เพจสาระดีๆสไตล์ครูธี ฟังเมื่อไร สบายใจเมื่อนั้น ก็ต้องขอขอบคุณบทความดีๆจากเพจอาจารย์พศินอินทรวงค์ เพจนิรุตสิริจัญญา และเพจสิ่งหนึ่งที่จะบอก ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง อย่าลืมว่า ไม่มีใครรู้หรอกว่า เวลาที่ผ่านมากับเวลาที่เหลืออยู่ อย่างไหนจะมีมากกว่ากัน ดังนั้นจงใช้เวลาให้คุ้มค่า เพราะ เวลานั้นไม่อาจย้อนกลับ แต่เวลามีให้เรานั้นเริ่มใหม่เสมอ ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่เคารพ ที่ได้ติดตามเพจสาระดีๆสไตล์ครูธีมาโดยตลอด ขอให้สุขใจ สงบใจ และเบิกบานใจ ขอขอบคุณทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ